สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเสริฐ
ครับผม
ครับผมเนาะ
อ๋อหวดที่แล้วหนึ่งสี่เต็มเต็มๆล่าง
ครับผม
พ่อเสริฐ
ครับก็ได้ทั้งล่างทั้งบนอยู่พอก็หมุนเอาอยู่อะไรเลขหกตัวนั่นละ
ครับผม
โอ้พ่อมันทั้งบนทั้งล่างหมดจ้ะ
พอมีมีเก้าเก้าสามหนึ่งสี่
ครับครับครับ
อืม
อ่า โอ้ดังหมดทั้งรางเด้
ครับ มันมันเคยเป็นงวดก่อนมันก็เป็นอีกแล้วงวด
ครับผมหืม
มันเป็นเลขล่างมันเป็นสองเที่ยวเลยเด้เป็นทั้งล่างทั้งบน
โอ้ครับผม
เลขล่างทั้งบนทั้งล่าง
เอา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 พี่น้อง เนาะถือว่าเข้า
อื่นก็ขอสวัสดีท่านหมาเฮงครับเจเพิ่นเด้อลืมชื่อและละเจ้าว่าเจเจี๊ยบ
ครับผม
จ้าพ่อ
เออให้โชคให้มันในอายุดีไม่แห้งร่ำรวยไปหนา
ครับผม
ก็ขอสวัสดีที่เพิ่นทุกท่านยังให้กำลังใจเอ่อซอยกดไลค์กดเชียร์ให้กำลังใจพ่อเถินและส่องของหมาเฮงเพิ่นเนาะ
อืม ครับผม
กับทีมงานเพิ่นนั่นละ
ครับ
มานี้เอาส่วนบนก่อนเนาะท่านเนาะ
เอา โอ้
อ๋อ
พ่อเฮ็ดสุดบนมาแล้ว
ครับทั้งบนทั้งล่างเฮ็ดหมดแล้ว
ครับผม
ส่วนบนนี่ผมสิบ่ตั้งตาราง ผมสิเอาเลขฝันมันเป็นที่มาที่ไปก่อนไอ้ไอ้ออกตัวเลขก่อนจะสิเกี่ยวความฝันเนาะ
อืม ฝันพร้อมที่พ่องวดนี้เต้
ครับครับครับ
โอ้แต่แล้วฝันต้องงวดได้ต้นนี่
เอ่อท่านเขียนหนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
อืม
ครับแปดห้าแปด
หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์แปดห้าแปด
เก้าสามแปด
เก้าสามแปดจ้ะ
บนบนรางบนรางเนาะชุดนี้เนาะ
โอ้ชุดนี้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับนานาแปดหลังแปดเด้องวดนี้
หืม
นาแปดหลังแปด
เลขขาปอพ่อ
ครับเลขหน้ากับแปดเลขหลังกับแปดมักจะได้ก็จับเอา
อืม
โอ้แปดหน้าแปดหลัง
ครับ จับครูจับขาวครูเนาะเขาเป็นกระใสเนาะ
อืม ครับผมจับมาเลยพ่อจับมาเลยเราเขาจังเน้นเอา
อ่าหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ห้าแปด
ห้าแปด
แปดศูนย์
อืม
อืม
เอาแปดแปดมาอีก
แปด แปดมากพี่น้อง
สามแปด
สามแปดอีกแล้ว
อืม
แปดแปด
อ้าวตัดต่อแปดแปด
แปดเก้า
อืม
โอ้วิ่งแปดเลยพี่น้องเนาะ
ครับจับก็นั่นล่ะ
อืม
เอาบานนี้ว่าเรื่องข้อฝันก่อนบานเป็นยังว่าแปดหานไปส้นกับอาจารย์ดังกันก็ถือว่าไปแอบพระเจ้า
อืม ครับผม
จ้าพ่อ
ผมฝันมาสองคืนแล้วล่ะ
โอ้
สองขึ้นก็แสดงว่าตะตองหวดเลย
ตอนหวัดได้เลย
เออตองวดตองวดวันนี้คนแปดศอก
ครับ
คนแปดศอกเขาเจ้ากำลังงัดแป้นเฮือนอยู่แป้นเฮือนมันมันใหญ่เพิ่นวัดให้เพิ่นเบิ่งพร้อมร้อยแปดสิบเส้น
โอ้
ยาวก็ประมาณสิบกว่าเมตรแป้นนี่มันทอกันหมด
ครับผม
ก็ต้นไม้ใหญ่สมัยนั้นมันก็ใหญ่แห้งเนาะสูงก็ประมาณสามสิบสี่สิบเมตรพุ่นละ
ครับ
เห็นหมดละมันเป็นคนโบราณคนแปดศอก
โอ้คน
ก็มีเท่านั้นล่ะความฝัน
งัดแป้นเฮียนร้อยแปดสิบเส้นเต้พ่อ
ครับคนวัดให้เบิ่งพร้อม
เจ้าคนวัด
เออมันมันบ่มีแผนเดียวเนี่ยมันหลายสับ
ครับผม
ผมก็เลยมั่นใจแปดอันแต่ก็เลขตารางก็บ่ต่ำนะ
โอ้คือแต่ละแผ่นมันร้อย
อันนี้ส่วนเน้นเน้นส่วนบนล่างก็ติดไปนำ
อื
อืม
ม เอาคนแปดศอก
อันนี้เรียกความฝัน
คนแปดศอก นับ
ครับ
แป้น
งัด
ครับเขาจะเขาจะกำลังงัดแป้นเฮือนว่าที่เอาไปสั่งไปไปตีใหม่แบบสะพานลอยว่าสันเพิ่นเว้ากันนะ
ครับผม
อืม
โอ้แป้นนี่แผ่นละร้อย
ฮะ
ร้อยแปดสิบเซน
ครับ ร้อยแปดสิบเส้นเพิ่นวัดในเบิ่งของยาวก็ประมาณสิบกว่าเมตรนี่นะแต่ละแผ่น
ครับ อืมแต่อยู่ในหันที่เก่าเนาะหนึ่งแปดศูนย์เป็นที่มา
ครับ นี่แหละหาไปส่วนกับเด็กอาจารย์ดังเพิ่นเฮาก็
อืม
ที่บนออกเด้เพราะว่าเฮาต้องฝันก่อนนี่
โอ้เอาถือว่าฝันแม่นนะครับผมเนาะ <laughs> ฝันแม่น
ครับ
เห็นตัวเลขฝาก FC อยู่ อืม
ว่าเอาส่วนล่างเนาะท่านบัดนี้เนาะ
ครับผม
ล่างค่ะ
เอ่อเจเจเพิ่นขีดขีดเส้นยาวๆคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ขีดตรงลงมาแล้วก็เขียนคนละฟังฟังหนึ่งก็เขียนหก
อืม
เก้า สี่ห้าฟังที่สองกับแปด
ครับผม
เจ็ด
อืม
หนึ่งศูนย์
ฮะ
ครับ
ยังเกาะแปดเจ็ดยังเกาะ
แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็วงกลมล้อมไว้เลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่พ่ออันที่แรกยังก็พ่อหกสี่เก้าห้า
หกเก้าสี่ห้า
โอ้มันสลับกันเอาหกสี่เก้าห้าก็ได้ดอก
ได้ได้ได้บ่ผิดบ่ผิดมันอยู่ฝั่งเดียวกัน
เข็มผิดทางสงสัยสิออกแล้วกับอีหยังอีกก็พ่อแปดมานี่
อ๋อ แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์
แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์จ้ะ
เออวงกลมไว้อันนี้ส่วนล่างเน้นๆเลยล่ะอ่า FC เพิ่นอยากไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้จักคู่สองคู่
อืม
วงกลมไว้แล้วเนาะ
วงกลมมาไหนล่ะพ่อวงกลมชุดใหญ่เลยบ่
เออ เออวงกลมใหญ่เลยล้อมไว้เลย
เอาวงกลมใหญ่ล้อมไว้เลยอ่าวงกลมใหญ่ล้อม
อ๋อ อันเป็นเลขคู่ของญานาคเนี่ยเขาสิเกี่ยวหากันเองเนาะ
โอ้มันอยู่ในนี่ล่ะติ
แหม่นอยู่หั่นละ
อืม
มันจับคู่
จับคู่
หกแปด
หกแปด
สี่หก
สี่หก
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
สี่สี่
สี่สี่
พอแล้ว
โอ้ล่าง ชุดนี้เน้นล่าง
จักคู่ละล่างเพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครับพอแล้วตัวกันกับบ่ต้องเอามันหลาย
อืม
ครับผม
อืม
เอา เอาเนี่ยหกแปด
เน้นไปที่หก
เก้าห้า
หกแปดแล้วว่า
หกแปด
อืม
เก้าห้าอ่าหนึ่งเจ็ด
เอียงก็หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
อันนี้ล่างเนาะพ่อเนาะ
เวลามันยังมีอยู่เนอกเวลาหรือหมดละเวลามันน่ะ
ครับผม
ไปเรื่อยๆได้พ่อแล้ว
ไอ้เวลายังอยู่เนอกขอเพิ่มเติมเล็กน้อย
ครับผม
อันท่านกับเจ้มันก็คือสิบานอยู่เราได้ยินข่าวแววๆเนาะ
หืม
มันสิโชคสิมานี่ร้องว่าว่าหันมาม่าน
อืม
อืม ครับผมนี่
ดีแล้วดีแล้วเอฟที่เฮาก็ได้ยินว่าหมาหลายคนอยู่
แต่
พอนี่อาจารย์มันเข้าหลายจำนัก
ครับผม
ค่ะ
อืม
โอ้เลขที่เลขสามศูนย์นี่ว่าหันนี่คันเก่าว่ามาขวงก็ได้เนี่ย
อืม
สามศูนย์ศูนย์สามเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เก่ามันมาแห้งนะมาขวงปับเลย
บ่แน่บ่นอนพ่อบ่แน่บ่นอนเลขเนาะ
อืมบ่เนี่ยบ่นอน
อืม
งวดนี้เรียกล่างผมบ่จับแล้วสามศูนย์ผมว่ามันจังไดดอกคันมันคันไปก็ไปบนบนละมันยังมีอยู่บนน่ะ
อืม
อันสามศูนย์น่ะมันยังมีอยู่เอาไว้ตัวกันซะเนาะสามศูนย์เนาะเป็นเลขบนเนาะ
ครับผมเอามันแล้วซะพ่อ
อืม ตัวกันบน
แสดงค่าใจอยู่นี่นี่
บ่จัก หามันไหลมา
อืมเอาตัวกันสามศูนย์
อืม
นะคะ
ครับ ในตารางมันก็มีอยู่แต่ว่าพอบ่ตั้งดอกมัน
จ้ะ
มันฝันแล้วนะ
ครับผม
ค่ะ
ฝันแล้วก็คือแล้ว
โอ้ที่น่ะ
สุดท้ายนี่ก็ให้ท่านมหาตะเกียเพิ่นลำลำรวยๆเด้ออายุมันคนยืน
ครับผม
เอฟซีเพิ่นก็ให้ร่ำให้รวยคือกันให้เบิ่งเอาจับเอาหาว่าพอเกิดจับเลขบ่เข้าตาเพิ่นได้ก็จับเอาโลดในแปดโตวนั่นล่ะ
ครับผม
อืม
จับไปเลขปู่พญานาคว่าหันมันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนจุดล่างนี่
อืม
งวดนี้มันก็สิมามันคือเก่าหั่นตัวมันเคยมาเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับร่ำรวยไม่นาสาธุ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะพ่อขอบคุณมากค่ะ
เอา ครับผม
อ่า นะคะ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมเนาะ
อ่า พ่อเสริฐเลข
ก็ตามนั้นนะพี่น้องเนาะ
นำโชค
แอดมินก็จะสรุปให้รับชมรับฟังเนาะ
อ่า ค่ะ
ก็คือหนึ่งแปดศูนย์นั่นแหละ
อืม ค่ะ พี่น้อง FC แคปภาพด้วยค่ะเด้อสำหรับแนวทางอ่าเลขพ่อเสริฐเลขปู่พญานาคนำโชคเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นกะว่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานทั้งบนทั้งล่างเพิ่นแหละพี่น้อง
ตัวเด่น
FC เอาแคปภาพไว้เด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางต่องวดนะคะ แนวทางดีๆ ดัง ๆ เด่นๆ จากทางช่องหาฝาก FC แฟนช่องเฮาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณหลายๆสำหรับแนวทางพ่อเสริฐเลขนำโชคอ่านี่แหละ ตามความฝันเพิ่นประกอบเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดแนวทางบน เอาแคปภาพไว้เนาะค่ะเนาะเป็นแนวทาง วันที่ 30ธันวาคม 2565สำหรับที่นี้ สวัสดีค่ะ